ไม่ใช่คนที่แสนดี แค่นี้มันจะพอไหม
โห สวยจังเลยค่ะ วัดคะดูสิคะสวยไหมคะ
สวยครับ
ดีเลยค่ะถ้าอย่างนั้นเอาวงนี้เลยนะคะแล้วก็สลัก เอ็น วี ที่แหวนด้วยนะคะ วัดคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยววัดช่วยแพนเลือกสร้อยเพชรที่จะไปงานคืนนี้หน่อยนะคะ
ครับ
อืม นี่ค่ะ นี่ตรงนี้น่าจะเยอะนะคะ
วัดคะ ดาดีใจจังเลยอ่ะที่ได้เจอวัดอีกครั้งอ่ะ
เออ คุณ
ดาไงคะดาริกาไงวัดจำดาไม่ได้หรอคะ
ผมขอโทษนะครับ ผมจำคุณไม่ได้จริงๆอ่ะ เราสองคนเคยเจอนะครับ
แหมวัดน่าน้อยใจจริงๆเลยนะคะ ก็เราอ่ะเคยไปพัทยาด้วยกันในวันวาเลนไทน์ไงคะแล้ววัดอ่ะก็ยังอยู่เล่นน้ำกับดาทั้งคืนเลยนะคะ ทีเนี้ยวัดจำดาได้แล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะ นี่ใครอะคะ พี่สาววัดใช่ไหมคะ
นี่ฉันไม่ใช่พี่สาวเขาฉันเป็นคู่หมั้นเขา
วัดมั่นแล้วก็ไม่บอกอะ น่าเสียดายจัง
เสียดายอะไรยะนี่หลีกไปให้ไกลๆเลยนะเพราะว่าเขาเนี่ยมีเจ้าของแล้วเข้าใจไหม
โอ๊ยดาไม่เกี่ยงหรอกค่ะว่าจะโสดหรือว่าแต่งงานแล้วถ้าวัดเบื่อก็มาหาดาได้นะคะ ดารอวัดได้เสมอค่ะ
คุณแพนครับคุณแพน คุณแพนครับ